เราตรวจถึงพฤติกรรมการกรอกดวงตาด้วยเครื่อง VR เพื่อออกแบบโครงสร้างเลนส์เฉพาะคุณ ภายใต้การดูแลของ BVAX Master ผู้เชี่ยวชาญในการตัดประกอบแว่น ประสบการณ์มากกว่า 10 ปี Better Vision Prestige ยกระดับประสบการณ์การตัดแว่นสุด Exclusive และครบวงจรที่สุด พร้อมแนะนำเลนส์ที่เหมาะกับการใช้งานของคุณ จากทุกแบรนด์เลนส์ระดับโลกที่ครบทุกความต้องการ วัดจุดโฟกัสสายตา และทำการ fitting เพื่อให้คุณได้แว่นที่ใส่สบายที่สุด เพื่อแว่นที่ใส่สบายตา คุณจะได้ตรวจวัดสายตากับนักทัศนมาตร วิเคราะห์สายตาเจาะลึกทุกมุมมอง ด้วยเครื่องตรวจสายตาระดับโลก เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่น เป็นที่ยอมรับว่าแม่นยำที่สุด วัดค่าสายตาสั้นและยาวได้สูงสุดถึง 2,600 พร้อมวิเคราะห์ค่าสายตาอย่างละเอียดก่อนนำไปตัดเลนส์ เพราะสุขภาพดวงตาคือสิ่งสำคัญ เราจึงมีจักษุแพทย์คอยให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพตาเบื้องต้น จนถึงโรคทางดวงตาโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อแว่นที่เป็นคุณที่สุด พบกับแฟชั่นสไตลิสต์ที่จะเป็นผู้ช่วยแนะนำกรอบแว่นให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ด้วยกรอบแว่นแบรนด์ชั้นนำของโลกมากกว่า 1,000 ตัว พร้อมแว่นรุ่น Exclusive ที่มีเพียงไม่กี่ตัวในโลก เหนือระดับการดูแล พร้อมความเป็นส่วนตัวด้วย Personal Vision Assistant ผู้มีความชำนาญด้านสายตา ที่ดูแลคุณตั้งแต่ต้นจนจบในห้องรับรอง VIP ใส่ใจทุกรายละเอียด พร้อมบริการหลังการขาย ดูแลและรับประกันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งาน เพื่อแว่นตาที่เป็นมากกว่าแว่น แต่คือ vision ในการใช้ชีวิตของคุณ ที่ Better Vision Prestige ที่เดียว